สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 7 นะคะ วันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เช้าวันนี้แอดเมย์ก็กลับมาบ้านที่ปทุมแล้วนะคะ <laughs> ด้วยความอ่อนเปลี้ยเพลียแรง <laughs> ไม่สบายนะคะ รู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่กลับจากทอดกฐินแดดร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้เมื่อวานก็เดินทาง เตรียมสัมภาระนะคะ พจมานกลับบ้านสายทองนะคะ ก็ กลับมาบ้านบ่ายเย็นแล้วฝนก็ตกไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อวานก็เก็บบ้านเสร็จก็ค่ำแล้วนะคะ พักผ่อนแล้วก็ เพลียเหนื่อยเพลียรู้สึกไม่ค่อยจะดี เสียดายนะคะเดลซี่ของแอดเมย์เสียชีวิตซะแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครดูแลนะช่วงแอดไม่อยู่นะแต่ว่าแม่ค้าคนขายก็บอกว่าอยู่ได้นานโกหก <laughs> โกหกเราซะแล้วนะคะ เพราะว่าต้นอื่นยังมีชีวิตอยู่ดีนะคะนี่นะคะ ก็มีเฉาๆไปบ้าง เพราะว่าไม่มีคนรดน้ำนะคะโดยเฉพาะไม้เลื้อยข้างในเนาะ ก็ข้างนอกนี่อยู่ได้ดี เพราะว่าเขาโดนฝนด้วยเนาะ อันนี้ หน้าบ้านแอดเมย์ก็ ปลูกต้นไม้ไว้ ดูเล่นแก้เหงานะคะ แล้วก็ชอบเป็นคนชอบต้นไม้นะคะ แล้วแต่ว่าบ้านเราไม่อำนวยนะไม่อำนวยกับการปลูกต้นไม้ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นอาคารติดถนนเนาะ ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็อีก ขอเวลาอีกสักพักหนึ่งเนาะ ก็ลูกก็บอกว่า อยากไปซื้อบ้านเดี่ยวที่มันมีบริเวณพอแบบได้มีบริเวณบ้างนะคะ ก็จะขอแม่ขายบ้านหลังนี้ก็แล้วแต่ลูกเนาะเพราะเรายกให้เขาไปแล้วเขาจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ เราอายุมากแล้วเราก็ไม่คงไม่ได้ทำอะไรนั่นแล้วเนาะ ก็อยู่บ้าน ดูแลอยู่กับลูกนะคะ ดูแลครอบครัวไป ก็เช้าวันนี้ก็ เมย์ก็มันสายแล้วเนาะก็ปั่นรีแลกซ์อยู่หน้าบ้านนี่นะคะ ก็ฝนตกนะคะดูนะคะ น้ำค้างแฉะไปหมดเลยนะคะ ก็ปั่นรีแลกซ์ออกกำลังกาย ในหมู่บ้านก่อนนะคะ ออกสายนิดนึงเพราะว่าเป็นวันทำงานก็ รถจะคึกคักจอแจนิดนึงนะคะ ก็ จะออกไปซื้อดอกไม้มาไหว้พระเมื่อวานเป็นวันพระก็ไม่ได้อยู่บ้านเนาะก็เลยแบบไม่ได้ซื้อดอกไม้มาขึ้นหิ้งเลยเดี๋ยววันนี้ไปดูก่อนว่ามีไหม ก็เลยจะปั่นจักรยานออกไปดูหน้าหมู่บ้านเลยด้วยนะคะ ก็ถือ โอกาส ปั่น <laughs> ออกกำลังกายรีแลกซ์ยามเช้านะคะ ชมบรรยากาศสดชื่นยามเช้าในหมู่บ้าน ด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ก็ เป็นวันแรกที่แอดเมย์กลับมาจากบ้านแม่ที่อ่างทองนะคะ ก็ เก็บบ้านก็เหนื่อยเนาะ เอาของออกจากกระเป๋าเดินทางก็เหนื่อย <laughs> ก็เดินทางไปเดินทางมานะคะ ดอกไม้ข้างทางนะคะ แวะดูดอกไม้ข้างทางกันไป ก็ปั่นไปคุยไปนะคะ สไตล์แอดเมย์นะคะ ก็เช้านี้ก็พระมาเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านก็กลับเริ่มทยอยกลับวัดกันแล้วนะคะ คุณยายก็เริ่มกลับเข้าบ้านกันไปแล้วนะคะ ก็พระท่านจะเดินมาถึงช่วงท้ายหมู่บ้านนี่ก็ช่วงเวลาสักประมาณ 6:30 นะคะ วันนี้แอดเมย์ออกสาย 7 โมงแล้ว เพราะว่าคุณลูกชายไม่ยอมตื่นนะคะแอดเมย์จะออกก็ต้องรอลูกไปทำงานก่อนแล้วก็ปิดบ้านเนาะ ปิดบ้านนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ แนวดงตาลนะคะ นี่สวยนะคะ ท้องฟ้า ชมบรรยากาศฟ้าหลังฝนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าแอดเมย์จะปั่นพาออกไปข้างนอกดีไหมนะคะ ก็แต่ว่าไม่ขึ้นถนนใหญ่นะคะ ก็อาจจะปั่นแค่ไปดูบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็กลับออกด้านหน้าหมู่บ้านเลยนะคะ พระก็ยังเดินก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นบางวัดเนาะนี่ก็ยังมีท่านก็เดินตามซอยนะคะ ก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี้บางทีไกลหน่อยท่านก็เอารถมาจอดไว้นะคะ เอารถมาจอดไว้แล้วก็เดินเดินต่อ สาธุนะคะ ก็ไม่ได้เห็นบรรยากาศท้องทุ่งนาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ บรรยากาศท้องนาฟ้าหลังฝนดูสักหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าหรือว่าจะปั่นตอนเย็นดีนะ เช้านี้ถนนก็ลื่นๆนะคะ น้ำขัง ขังแฉะก็มีนักเรียนนะคะที่เข้าออกในซอยทางลัดตรงนี้นะคะ <laughs> น้องเหมียวไป เหมียวไปด้วยกัน ก็ช่องนี้นะคะเข้าออกได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์กับจักรยานเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า รถยนต์จะเข้าก็ต้องเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ ถ้าจากหมู่บ้านอันนี้เข้าไม่ได้นะคะ ก็ไปได้แต่จักรยาน เมย์ก็ทวิภพออกมาแล้วนะคะ นะคะบรรยากาศทุ่งนา <laughs> มุดออกจากโลกปัจจุบันนะคะอเจ้าเมนะคะ น้ำขังแฉะไปหมดเลยนะคะบริเวณข้างๆก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะเล็กๆนะคะประจำหมู่บ้านนะเพราะว่าด้านหลังหมู่บ้านก็จะมีหมู่บ้าน พวกชาวบ้านนะคะทำสวนทำอะไรอยู่ก็มีถนนไป เชื่อมต่อกับถนนใหญ่อีกด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า ไปนะคะ ก็วันนี้ยังรู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆนะคะ ดูก่อนว่าจะ ออกไปไหนทำอะไรได้หรือไม่นะคะ พรุ่งนี้อาจจะไปโรงพยาบาลนะคะ ไปให้หมอตรวจฟันดูฟันหน่อยปวดฟันนะคะปวดฟัน ก็ดีมากๆเลยนะคะแบบแขนที่เมย์ไปรักษาเปลี่ยนหมอ โอ้ข้าวตรงนี้ ขึ้นใหม่หรือของเดิมนะคะ เหมือนของเดิมที่เขา ข้าวที่มันเหลือๆเนาะตกหล่นนะเนี่ยนะคะ ขึ้นงามนะคะเพื่อนๆจ๋า ยังได้เก็บเกี่ยวอีกรอบหนึ่งอะ <laughs> ก็ตัดสินใจปั่นออกมาด้านหลังหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ เพราะไม่แน่ใจว่าช่วงเย็นจะออกมาได้หรือเปล่าดูฟองน้ำเพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ เมื่อวานแอดเมย์มาถึงบ้านช่วงบ่ายๆก็ตกตลอดเลยก็ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ตอนแรกว่าโอ้โหคิดถึงทุ่งนานะ ตอนเย็นไปปั่นหน่อยไม่ได้นะคะ ปั่นไม่ได้นะคะ นี่พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะตรงนี้จะมีบริษัทน้อยๆนะคะ บริษัทเล็กๆด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือ ก็เหมือนระบบครอบครัวเนาะ บริษัท คนก็เริ่มทยอยมาทำงานนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วเพราะเวลาเป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า มีทั้งมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่วิ่งไปส่งเด็กนักเรียนเนาะ ตามโรงเรียนที่อยู่ย่านนี้นะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยนะน้ำประปานะคะแตกนะคะท่อแตกจากประปานี้นะคะส่วนภูมิภาคนี้เนี่ย ที่ลอยน้ำเป็นอาทิตย์แล้วนะคะรู้สึกว่าตั้งแต่ เนี่ยถังเต็มเลยตั้งแต่วันที่แอดเมย์ไป คราวที่แล้วเนอะแอดเมย์มานั้นเห็นน้ำไหลเต็มเลยแอดเมย์ก็ยังว่าอุ้ยน้ำจากแม่น้ำเข้ามาหรือเปล่าแต่ทำไมด้านฝั่งนี้มันไม่มี ที่ไหนได้นะคะลูกชายบอกว่านี่ แตกนะคะ น้ำประปา ท่อแตกนะคะนี่ค่ะประปาส่วน ภูมิภาคนะคะ ท่อแตกนะคะก็ น้ำชั้นบนนะคะไม่ไหลนะคะไหลแต่ชั้นล่าง ไหลแต่ชั้นล่างนะคะ มาดูนกกระยางนะคะ ออกหากินหาเหยื่อ น้องก็กลัวนะคะวิ่งหนีเด็กๆๆๆนะคะ เมย์ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ นี้ไม่ได้บ้านแอดเมย์ที่อ่างทองแล้วนะคะวันนี้ทวิภพมา <laughs> ทวิภพกลับมาบ้านที่ปทุมแล้วนะคะ ก็ กลับมาบ้านที่ปทุมแล้ว ก็มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ นกกระยางปะปายนะคะก็ ออกหากินกันนะคะ แดดจ้ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆแอดเมย์ลืมแล้วนะคะไม่ได้ใส่แว่นนะคะ กล้องไหวนิดนึงนะคะเพราะว่าแอดเมย์ <laughs> ก้มลงไปหยิบแว่นตานะคะ แดดจ้ามากเลยนะคะ น้ำมันขังนะคะนกกระยางนะคะ แดดนะคะ ส่องหน้าแบบโอ้โห จ้านะคะ ไปนะคะเดี๋ยว ดึงกล้องซูมกลับมาก่อนนะคะ เราจะเดินทางต่อกันนะคะเดินทางต่อ โอ้โห แดดร้อนมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า เหม่งน้อยแอดเมย์ ชุ่มเหงื่อนะคะ <laughs> ชุ่มเหงื่อ ไป เดี๋ยวดูรถกันนะคะมีรถหรือเปล่า มีรถตามมาหรือเปล่า ก็จะไปต่อกันเลย ก็เหลืออีกนิดนึงก็จะขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ จะวนรถกลับนะคะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้พูดลิ้นพันไปพันมานะคะการไม่ปกตินะคะวันนี้ ก็ ยังสนใจธรรมชาติอยู่นะคะตรงนี้ ยังห่วงที่จะดูนก ยังห่วงที่จะดูนกกระยางนะคะ มองเห็นไกลๆนะคะ น้องนกกระยาง ไป ตรงหัวมุมนี้หนึ่งตัว บินไปแล้วนะคะเพื่อนๆน้องนกเรา ก็บินมาหาร่วมกลุ่มนะคะ บินมาหาเพื่อนๆ ไปนะคะ ไปอยู่มุมนู้นอีกตัวหนึ่งนะคะเห็นลิบๆนั่นนะคะ อันนี้เป็นท้องทุ่งนาที่ปทุมธานีนะคะ ท้องทุ่งนาในกท.เขตติดต่อกับกทม.นะคะปทุมธานีนะคะเพื่อนๆจ๋า บ้านแอดเมย์โชคดีนะคะทะลุมิติมา <laughs> ทะลุมิติมานะคะก็มาเจอบรรยากาศท้องทุ่งนาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ ก็นกกาออกหากิน ไปนะคะชม ตรงนี้ ก็เป็นสวนนะคะเพื่อนๆจ๋า มีทั้งนา มีทั้งสวนนะคะด้านหลังหมู่บ้านแอดเมย์นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นสวนของชาวบ้านนะคะ ไปค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น แรงมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เช้าวันนี้ หมาจะเห่าไหม น้องหมานะคะ แดดจ้ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปจ้ะ ก็ไปแค่สุดทาง ไปแค่สุดทางถนนคอนกรีตแล้วแอดเมย์ก็จะวกกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เห็นถนนลำไหลนู่นนะคะโค้งนา นะคะ ก็จะมีสวนนะคะบ้าน ผู้คนดูนะคะถนน แฉะนะคะแอดเมย์อยากไปอีกวัดหนึ่งแต่ว่ามันปั่นไปไกลนะคะแล้ววันนี้ถนนเปียกนะคะ เดี๋ยวขอให้ฝนหายทิ้งช่วงนิดหนึ่งนะคะ ก็อยากไปทำบุญลงศพนะคะวัดอีกที่หนึ่งแต่ว่า ปั่นไปไกลแล้วเขาไม่มีรถประจำทางนะคะ <laughs> แล้ววันธรรมดาแอดเมย์จะไม่มีรถใหญ่นะคะเพราะว่า ตอนนี้รถ ลูกขับไปทำงานนะคะตอนนี้เหลือรถคันเดียวเนาะเราอยู่กันสองคน แม่ลูกนะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋า แอดเมย์ก็ วกรถกลับบ้านนะคะเพราะตรงนี้ก็ จะไปขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะหรือว่า จะปั่นไปโผล่อีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่อยากออกไปนะคะตรงนี้ก็เป็นทางโค้งแล้วนะ เดี๋ยวนะคะ ก็อีกนิดนึงก็โผล่ถนนใหญ่แล้วเนาะ นะคะ เห็นไหมคะก็เชื่อมต่อกับถนนใหญ่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋าอ๋อเป็นวัดนะคะที่แอดเมย์แบบ ปั่นพามา หาทำบุญนะคะแถวๆนี้นะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็มาสุดทางถนน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะเป็นวัดแล้วก็เป็นโรงเรียนนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ปั่นจักรยานพามารีแลกซ์ยามเช้านะคะ ไว้ตรง หน้าทางเข้าโรงเรียน ชัยสุทธาวาสนะคะ ก็ถัดไปก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ แล้วยังไงแอดเมย์ก็จะตามกลับไปหาเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายจ้า